สวัสดีครับ จากเต็นท์รถ โอ๊ด-อาร์ต โฮมคาร์นะครับ วันนี้ทาง โอ๊ด-อาร์ต โฮมคาร์ของเราก็มีรถเพิ่งเข้ามาใหม่อีก 1 คันนะครับ เป็น Honda นะครับ CR-V นะครับ ตัว 2.4 EL นะครับ ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ปี 2013 ราคาอยู่ที่ 640,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 11,731 บาทเท่านั้นนะครับ ก็สำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหานะครับเจ้า CR-V นะครับ ปี 2013 อยู่นะครับ ต้องบอกว่าคันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับทางเต็นท์รถ โอ๊ด-อาร์ต โฮมคาร์ของเรานะครับ ก็จะพาไปยนต์โฉมหน้าของตัวเจ้า CR-V คันนี้กัน ว่ามีออปชั่นฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับ ตัวชุดกระจังหน้านะครับ ตัวนี้ดีไซน์เป็นแบบ 3 ชั้นนะครับ ตัดด้วยลายขอบคิ้วโครเมียมนะครับด้านในเป็นพื้นฐานสีดำเงา นะครับ ตัดรับมาที่ตัวชุดโคมไฟหน้าจะเป็นโคมไฟหน้า rain projector นะครับ มาพร้อมกับตัวชุดไฟ daylight แบบ LED แล้วก็เถิบลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะมีในส่วนตัวชุดไฟตัดหมอกคู่หน้าให้ นะครับ เถิบมาด้านข้างนะครับ ก็เริ่มจากในส่วนของตัวชุดล้อนะครับ ก็จะเป็นล้อแม็กอลลอยนะครับ 5 ก้านนะครับ หน้าปัดกึ่งเงาขนาดขอบ 18 นิ้วนะครับ เดิมๆให้จากทางโรงงาน ภายในซุ้มล้อนะครับ ช่วงล่างนะครับ ดูสะอาดเอี่ยมเลี่ยมเลยนะครับ ต้องบอกว่าสวยมากๆ แล้วก็ในส่วนตัวชุดกระจกมองข้างตัวนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ที่สำคัญปรับพับด้วยระบบไฟฟ้ามาพร้อมกับตัวชุดไฟเลี้ยวด้านข้าง มือเปิดประตูนะครับ จะเป็นแบบโครเมียมทั้ง 4 บานนะครับ ตัดด้วยในส่วนของตัวลายขอบคิ้วนะครับ รีดน้ำหรือคิ้วขอบประตูด้านนอกนะครับ เป็นแบบโครเมียม ดูสวยเลยนะครับ แล้วก็เถิบมาด้านหลังนะครับ ด้านบนหลังคาก็จะมีในส่วนตัวชุดเสาอากาศนะครับ เป็นแบบครีบฉลามนะครับ เพื่อรับคลื่นสัญญาณได้ดีขึ้นนะครับ ด้านบนนะครับ ตรงฝากระโปรงหลังนะครับ ก็จะมีในส่วนตัวชุด ไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้ นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวชุดคิ้วฝากระโปรงท้ายนะครับ ก็จะตัดด้วยลายขอบโครเมียมนะครับ และเพื่อยืนยันนะครับ ว่าคันนี้เป็นตัวขับ 4 นะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์โลโก้ขับ 4 ล้อให้นะครับ ด้านหลังพื้นเพก็จะมีในส่วนตัวกั้นปัดน้ำฝนพร้อมระบบไล่ฝ้าเหมือนเดิม และที่สำคัญนะครับ เสริมด้วยระบบความปลอดภัยนะครับ ชุดกล้องมองหลัง ต้องบอกว่าดูดีเลยนะครับ ไฟท้ายนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นแบบ multi-reflector นะครับ เป็นแบบทรงยาวเลยนะครับ ดูเพียวเลยนะครับ คุณลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหา นะครับ รถยนต์ขนาด 5 ที่นั่งนะครับ ต้องบอกว่าเจ้า CR-V คันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ ต้องบอกว่าได้ทั้งสมรรถนะนะครับ ได้ทั้งความหรูหราเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวภายในหน้าห้องเครื่องยนต์กันตามมาเลยครับ ตัวนี้นะครับภายในหน้าห้องเครื่องยนต์นะครับต้องบอกว่าดูกว้างดูสะอาดเอี่ยมเลี่ยมเลยนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์นะครับ 2.4 ลิตรนะครับหรือเครื่อง 2,400 ซีซีนั่นเองเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบนะครับ DOHC 16 วาล์ว iVTEC นะครับให้แรงม้าสูงสุดนะครับอยู่ที่ประมาณ 170 แรงม้าที่ประมาณ 6,000 รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ 220 นิวตันเมตรนะครับที่ประมาณ 4,300 รอบต่อนาทีและที่สำคัญตัวนี้มาพร้อมกับระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ 5 สปีดนะครับ และที่สำคัญนะครับรถคันนี้ต้องบอกเลยหน้าตาเดิมไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ ขูดสีเก็บสีนะครับอาจจะมีบ้างเพราะรถมัน 7 ปีแล้วนะครับ แต่เราเน้นการันตีเลยว่ารถคันนี้หน้าตาเดิมนะครับไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแน่นอน นะครับ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ 0818903370 นะครับเป็นเบอร์คุณโอ๊ตหรืออีกเบอร์หนึ่งนะครับเป็นเบอร์ 0860264069 นะครับเป็นเบอร์คุณอาร์ตนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนตัวชุดภายในห้องผู้โดยสารกัน ตัวนี้นะครับภายในห้องผู้โดยสารนะครับถูกนะครับออกแบบด้วยโทนสีดำนะครับ โทนสีดำตัดกับในส่วนของตัวชุดลายคอนโซลนะครับออกเป็นคล้ายๆ Kevlar แต่ไม่ใช่นะครับเป็นลายไม้นะครับเป็นลายไม้ นะครับตัดด้วยลายไม้นะครับ เบาะนะครับเป็นเบาะหนังสีดำเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับเบาะฝั่งผู้โดยสารเนี่ยนะครับฝั่งด้านผู้โดยสารนะครับจะปรับไฟฟ้าได้4ทิศทางนะครับส่วนฝั่งคนขับนะครับปรับได้8ทิศทางพร้อมกับในส่วนของตัวนะครับปรับการโอบรับนะครับของตัวชุดเบาะนะครับต้องบอกว่าโอเคเลยนะครับแล้วก็ในส่วนตัวสวิตช์กระจกประตูนะครับก็เป็นไฟฟ้าทั้ง4บานนะครับ ภายในบริเวณแผงประตูนะครับก็จะนะครับ ตัดหุ้มหนังสีดำนะครับดูสวยเลย นะครับเถิบมาที่บริเวณคอนโซลฝั่งด้านขวานะครับจะมีนะครับปุ่มนะครับ Econ หรือคือ Eco Mode นั่นเองนะครับเป็นปุ่มประหยัดนะครับพลังงานนะครับแล้วก็มีในส่วนตัวระบบ VSC ป้องกันการลื่นไถลนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของรถคันนี้กันว่า นะครับมีออปชันฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับพวงมาลัยนะครับตัวนี้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ครับมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงที่พวงมาลัยนะครับมีปุ่ม Cruise Control นะครับสามารถล็อกความเร็วนะครับแล้วก็ปุ่ม Paddle Shift นะครับตัวนี้สามารถปรับเพิ่มเกียร์ลดเกียร์นะครับผ่านตัวชุดพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับและที่สำคัญปุ่มกดสตาร์ทเครื่องยนต์ก็จะเป็นปุ่มแบบ Start Stop Engine นะครับ รถคันนี้นะครับวิ่งนะครับเพียงแค่ 130,000 นะครับ 1,767 กิโลเมตรเท่านั้นก็ถือว่าวิ่งน้อยนะครับรถ 7 ปีนะครับวิ่งเพียงแค่130,000ผมถือว่าวิ่งน้อยนะครับ ต่อมาครับก็จะมีในส่วนของตัวที่บริเวณคอนโซลกลางนะครับด้านบนนะครับก็จะเป็นในส่วนตัวชุดหน้าจออัจฉริยะนะครับ iDrive นะครับในเรื่องของจอแสดงผลการขับขี่ต่างๆนะครับเถิบลงมาก็จะเป็นในส่วนของตัวนะครับหน้าจอนะครับเครื่องเล่นนะครับในส่วนของตัวชุด DVD นะครับรองรับนะครับ CD MP3 นะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธและที่สำคัญตัวนี้มาพร้อมกับระบบนำทาง Navigator นะครับแบบภาพ 3D นะครับตัวนี้เนี่ยก็ยังสามารถนะครับ รับคลื่นวิทยุ FM AM AUX ได้นะครับ และที่สำคัญนะครับตัวนี้ก็ยังสามารถนะครับ เชื่อมต่อพวกบลูทูธอะไรเงี้ยได้เลยนะครับสามารถ รับสายวางสายนะครับผ่านตัวชุดพวงมาลัยนะครับแบบมัลติฟังก์ชันได้ต่อมาครับเดี๋ยวผมลองเปิดเครื่องเล่นให้ฟังนิดนึง นะครับตอนนี้นะครับผมจะเปิดเพิ่มเสียงนะครับ ที่บริเวณตัวชุดพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะครับเห็นไหมครับ เพิ่มเสียงลดเสียง นะครับสามารถใช้งานได้จริงอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ออปชั่นฟังก์ชันเขาก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ด้านบนก็จะเป็นในส่วนของตัวชุดหน้าจอนะครับ iDrive นะครับก็จะบอกในส่วนของตัว สถานะต่างๆที่เรามีการเปิดใช้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวโหมดการนะครับขับเคลื่อนหรือโหมดประหยัดอะไรพวกนี้นะครับหน้าจอไอคอนมันก็จะขึ้นที่บริเวณตรงนะครับชุดหน้าจอ iDrive ด้านบนนะครับบอกว่าตอนนี้ นะครับระดับน้ำมันเชื้อเพลิงเหลือเท่าไหร่วิ่งเท่าไหร่นะครับสามารถดูได้จากด้านบนนี้เลยนะครับสามารถกดปุ่มควบคุมไอคอนนะครับจากที่บริเวณพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันก็ได้นะครับ แล้วก็เถิบมานะครับที่บริเวณนะครับคอนโซลกลางด้านล่างสุดนะครับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวระบบปรับอากาศนะครับตัวนี้ก็จะเป็น Air Auto นะครับผม สามารถนะครับผมแยกปรับอุณหภูมิซ้ายขวาอย่างอิสระเห็นไหมครับตอนนี้ผมปรับฝั่งด้านขวาผมเนี่ยเป็น28ฝั่งด้านซ้ายเป็น24นะครับเห็นไหมฮะสามารถเลือกปรับนะครับอุณหภูมิได้อย่างอิสระเลยนะครับแล้วที่สำคัญตัวนี้นะครับยังสามารถแยกระหว่างช่องลมแอร์ตอนหน้าและตอนหลังด้วยนะครับคือพูดง่ายว่าผู้โดยสารนั่งแถว2แถว3ก็เย็นทั่วถึงแน่นอนนะครับบริเวณคอนโซลด้านหน้านะครับก็ตัดสลับกับในส่วนของตัวชุดคอนโซลลายไม้นะครับดูสวยมากๆนะครับ ด้านบนเพดานนะครับหรือด้านบนหลังคานะครับ ก็จะมีช่องใส่แว่นตานะครับมีไฟนะครับอ่านแผนที่นะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับเปิดสามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับม่านบังแดดนะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ใช้งานได้จริงทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ ฝั่งด้านขวามือเลยนะครับ คุณลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบนะครับในเจ้า CR-V นะครับปี 2013 นะครับ เป็นตัวเครื่องยนต์ 2.4 EL นะครับ ขับ 4 ก็สามารถนะครับเข้ามาดูได้เลย และที่สำคัญตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ แบบเรียลไทม์นะครับ นะครับ มันจะขับเคลื่อน 4 ล้อโดยอัตโนมัติเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้มีช่องเสียบไฟ 12 โวลต์ให้ มีช่องวางแก้วน้ำนะครับ แล้วที่สำคัญบริเวณช่อง U-box กลางก็จะมีช่องเสียบนะครับ USB นะครับ แล้วก็มีช่องเสียบไฟ 12 โวลต์ให้อีก 1 จุดนะครับ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับมากๆนะครับ เจ้าของเดิมดูแลดีมากๆเลยนะครับต่อมาครับ ระบบพื้นฐานนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตพูดรวมๆไปเลยแล้วกันเนาะไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก ABS กระจายแรงเบรก EBD นะครับ หรือถุงลมนะครับ Airbag หรือ SRS เนี่ยก็มีครบครันนะครับ ต่อมาครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังนะครับ ตรงบริเวณที่นั่งแถว2นะครับ ตัวนี้ก็สามารถนะครับ ต้องบอกว่าแยกปรับพับเบาะได้เลยนะครับ ระหว่าง 40-60 นะครับเดี๋ยวผมปรับพับให้ดู นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้แยกปรับพับนะครับ ผมปรับผิดดูนะครับ ต้องดึงตัวนี้มาก่อนแล้วแยกปรับพับปุ๊บนี่มันจะแยกปรับนะครับ ระหว่าง 40 60 ฝั่งนี้จะเป็น 40 ฝั่งนู้นจะเป็น 60 นะครับสามารถพับในแนวราบได้นะครับ คุณลูกค้าท่านใดนะครับ ที่นะครับกลัวว่ารถมันแคบไปหรือเปล่านะครับ ต้องบอกว่ามันไม่แคบเลยมันกว้างสามารถบรรทุกสัมภาระด้านหลังได้อีกนะครับ เหลือๆเลยนะครับ และที่สำคัญช่องลมแอร์นะครับ นั่งที่นั่งแถว2เนี่ยก็แยกมาให้เย็นทั่วถึงแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวด้านท้ายกัน ในส่วนของตัวด้านท้ายนะครับผมตัวนี้ด้านหลังก็จะเป็นที่กว้างเหลือๆเลยนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวด้านท้ายด้านล่างก็จะเป็นในส่วนตัวล้อนะครับ เป็นล้ออะไหล่นะครับ เป็นล้อแม็กนะ ตัวนี้จะได้แม็ก5วงเลยนะครับ มาพร้อมกับตัวชุดแม่แรงนะครับ ครบครัน นะครับรถหน้าตาเดิมนะครับ ดูดิครับซีลตะเข็บเดิมๆนะครับ จากโรงงาน นะครับ คุณลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหานะครับ ต้องบอกเลยว่ารถสวยๆแบบนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ สนใจนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ 0818903370 ครับ เป็นเบอร์คุณโอ๊ตหรืออีกหนึ่งเบอร์นะครับ เป็นเบอร์ 0860264069 นะครับ เป็นเบอร์คุณอาร์ตนะครับ ออกรถกับทางเต็นท์โอ๊ตอาร์ตของเราช่วงนี้นะครับ ก็ยังคงนะครับโปรโมชั่นดีๆให้ไม่ว่าจะเป็น 1 ฟรีค่าจัดค่าโอน 2 รับประกันกล่องเครื่องเกียร์ให้ 1 ปีหรือ 10,000 กิโลเมตรนะครับ พร้อมกับบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องพร้อมเติมน้ำมันเชื้อเพลิงให้เต็มถัง รวมไปถึงติดกล้องบันทึกภาพหน้ารถนะครับ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ สามารถเข้ามาดูได้นะครับก่อนจบคลิปรีวิวคลิปนี้นะครับ ผมขออนุญาตฝากเจ้าตัว CR-V นะครับ ตัว 2.4 EL นะครับ ขับ 4 ปี 2013 คันนี้ ไว้คุณลูกค้าพิจารณาอีก 1 คันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ